ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมพี่จะกินเผ็ด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมมาดูกันว่าพี่จะทำได้หรือเปล่านะครับผมเพราะแบบปกติคือพี่จะกินเผ็ดอยู่แล้วไงนะผมกินพริกแทนข้าวอ่ะนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยละกันนะครับผมถ้าน้องๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ไปดูคลิปพอๆกันเลยไป let's go โอเคครับผมในส่วนของคลิปนี้นะครับผมพี่จะกินเผ็ด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมมาดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่านะเพราะแบบ ปกติคือของพี่ก็กินพริกแทนข้าวอ่ะนะครับผมแต่คลิปนี้พี่จะทำได้หรือเปล่านะไอ้ไอ้ กล้องมันอยู่ตรงนี้อ่ะไอ้กล้องเออมองมองมันต้องมองตรงนี้ป่ะเออ แบบถ่ายในโทรศัพท์ไงแล้วก็แบบมันต้องเหลตาไปฝั่งนี้เดี๋ยวไม่ได้กึ่งกลางอะดิ โอเคได้ได้ ตามจะเหลหรือเปล่าวะโอเคแล้วครับผมเดี๋ยวนี้พี่จะทำคลิป กินเผ็ดกินเผ็ดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมคือคลิปก่อนหน้านั้นพี่ลงไปก็เป็นคลิปตกปลานะครับผมน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูคลิปนะน้องๆก็สามารถไปดูคลิปพี่ได้นะครับผมแล้วก็คลิปนี้ ก็จะมากินเผ็ดกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมใครที่ชอบสไตล์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ด้วยแล้วก็เม้นต์กันมาได้นะผมว่าอยากให้พี่ทำคลิปแบบไหนนะครับผมอยากทำอยากให้พี่ทำคลิปอะไรนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันที่เมนูแรกกันเลยขอให้ปากพองอ่ะวันนี้อืม โอเคผมในส่วนของเมนูแรกของเรานะครับผมเป็นในส่วนของ ก๋วยเตี๋ยว ที่ขาดไม่ได้นะผมเป็นในส่วนของโออิชินะครับ พี่จะกินจนกว่าแบบสปอนจะเข้านะครับผม พอดี กินไปเล่นนิดหนึ่ง โอเค มาจัดเลยครับ มาซดกันเลยไอ้สองห่อนะนี่เป็นมาม่าสองห่อเลยนะคุณดูนะดูดิ โคตรเผ็ดเลยเฮ้ยยังไม่กิน กินไว้ก่อนคือแบบ พี่ใช้ในส่วนของมุมกล้องมุมสูงนะครับคือไม่มีตากล้องนะผมเลยแบบตั้งกล้องไว้แบบมุมสูงอะ มันน่าจะกว้างนิดนึงเพราะแบบพี่ได้ทำคลิปตกปลาไปแล้วก็แนวตั้งอะ รู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยขึ้นฟีดไม่แน่ใจว่า มันเกี่ยวกับอะไรหรือเปล่าพี่เลยแบบ ตั้งกลับมาแบบมุมสูงแบบนี้ เดี๋ยวต้องหา ขาตั้งกล้องดีๆแล้วแหละ นะครับผมไป อันนี้ก็คือเป็นเมนูแรกของเราวันนี้นะครับผมเป็นในส่วนของก๋วยเตี๋ยวไก่ คำแรกยังไม่เผ็ด มันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นนะของก๋วยเตี๋ยวนะเพราะแบบมันมันไม่ใช่มาม่าเผ็ดเกาหลีประประมาณนี้นะเพราะแบบมาม่าเผ็ดเกาหลีมันก็จะแบบกินคำเดียวก็ขึ้นเลยนะไอ้พวกนี้มันมันมาปลายเว้ย ปกติคือแบบ มันไม่เผ็ดนะคือแบบหรือว่าพี่พี่พี่กินเผ็ดได้วะ ปกติคือกินกินพริกกินพริกแทนแทนแทนน้ำเอ้ยไม่ใช่ดิแทนข้าวครับ กินพริกแทนข้าว เหงื่อแตกไม่ใช่ว่ามันเผ็ดนะครับมันร้อนนะครับ มันทั้งเผ็ดทั้งร้อนนะคุณดูนะมันมันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นแต่คือมันมันเผ็ดแล้วก็ร้อนด้วย โอเคครับผม เดี๋ยวไปต่อกันที่ เมนูหน้ากันดีกว่า พี่ขออนุญาตกินก่อนเดี๋ยวไปต่อกันที่เมนูหน้า มาดูกันว่าพี่จะกินเมนูอะไรนะครับผม แต่คือเมนูแต่เมนูวันนี้ที่ที่พี่ได้คิดไว้ก็น่าจะ คิดว่า เอาง่ายๆคือคิดว่าจะจัดเลยแน่นอนนะผมถ้าเจอไป โอเคฝากกันด้วย ไป มาต่อกันที่เมนูที่สองของเราในวันนี้นะครับนี่ ยำ ยำ เมนูยำนะผมบอกเลยว่าวันนี้นะผมที่พี่ได้บอกไปก็คือเมนูขี้แตกนะครับผม มันใส่ปลาร้าหรือเปล่า เดี๋ยวพี่ไม่ใส่ไงยำเขาไม่ใส่ปลาร้าหรือเปล่าอ่ะ บอกเลยว่าโคตรอร่อยนะ ก็ ฝากกันด้วยนะผมนี่ คลิปล่าสุดนะผมเป็นคลิปตกปลาของพี่นะที่พี่ได้ลงไปนะครับ น้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูคลิปนะผมก็สามารถไปดูคลิปของพี่ได้นะผมเป็นคลิปตกปลาแต่คือพี่ลงเป็นแนวแนวตั้งไงไม่รู้ว่ามันพอแนวตั้งปุ๊บ YouTube มันไม่ดันขึ้นฟีดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมแต่คือดูดิวิวโคตรจะน้อยนะผมก็ฝาก ไปดูคลิปให้พี่ด้วยนะครับฝากไว้กดไลค์ด้วย คลิปตกปลา กินกันต่อครับ ผักผักผัก ร้อนร้อน อร่อยครับ ขอไม่พูดเยอะนะ แขน ไม่ใช่เจ็บคอแขน ไม่ลืมครับ ก็ฝากไปดูคลิปพี่ด้วย เดี๋ยวไปต่อกันที่เมนูที่สามกันเลยครับผมเมนูถัดไปกันเลย ไป โอเคผมแล้วก็มาต่อกันที่มื้อดึกมื้อสุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่จะกินอะไรนะผมถ้าน้องคิดว่าแบบก๋วยเตี๋ยวมันแบบเลเวลหนึ่งแล้วนะผมแล้วก็อันถัดไปก็เป็นในส่วนของยำนะผมมันยังเผ็ดไม่พอนะครับผมแล้วก็ คืนนี้เมนูรอบนี้นะผมพี่ก็จะกินเลเวลสามให้น้องๆเลยละกันนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องมีตัวช่วยก่อนโออิชินะครับ เขาไม่ได้จ่ายนะแต่ถ้าจ่ายอ่ะพี่จะกินจนกว่าแบบเขาจะจ่ายอ่ะเออเขาจะเป็นสปอนส่งสปอนเซอร์ให้เลยอ่ะ แต่มันอร่อยจริงอ่ะ โออิชิ นี่นะครับผม นี่ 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 เห็นหรือเปล่าน่าจะเห็นแหละ นี่ นี่ ดู อันนี้เป็นเอ่อ นิ้วตีนอลาสก้านะเป็นนิ้วตีนปูอลาสก้านะผม ดูดิ แบบพริกเน้นๆอ่ะบอกได้เลยว่า ตลอดทั้งทั้งวันที่พี่กินมาน่าจะเป็นในส่วนของอันนี้แหละน่าจะเป็นเผ็ดสุดแล้ว คือน้ำลาย น่าจะเป็นอันนี้เผ็ดสุดนะครับผม ไปประเดิมที่แบบ นิ้วตีนปูอลาสก้าเลย <laughs> นิ้วตีนปูอลาสก้าโอเค มันก็คือประเภทเดียวกันนี้ ปวดชิบหายปวดที่ทำจากแป้งอ่ะ อุ้ย มาว่ะ พี่จะไม่กินน้ำ ยิ่งกินน้ำอ่ะมันทำให้ยิ่งเผ็ด ดูดิ โอ้ อืม พังด้วย อะไรกันเนี่ย อุ้ยเชี่ยเผ็ด อุ้ยเผ็ด เออขอขอขอกินน้ำแล้วกัน พี่บอกไว้เลยนะครับ แสบพุงแน่นอนนะเพราะแบบวันนี้พี่ยังไม่ได้กินในส่วนของข้าวลงไปเลยนะผมเมนูแรกเป็นเมนูของก๋วยเตี๋ยว เมนูต่อมาเป็นเมนูของยำ แต่คือสองเมนูนั้นอ่ะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ แต่อันสุดท้ายนี่แบบโคตรจะเผ็ด ผมว่ายิ่งกินน้ำมันยิ่งเผ็ดอ่ะ โอเคครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าอยากให้พี่ ทำคลิปอะไรอีก คอมเมนต์ไว้ครับ แต่ขอแบบไม่เผ็ดละ บ๊ายบายครับ